เอี่ยวไปส่งว่าก็ว่าเออไปส่งรถ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เขากำลังมาส่งอิฐป้าเวชจ้ะ ผู้ใดสนใจพ่อห้างพ่อไม้อยู่นี่เด้อ
สองคนดิ
<laughs>
ผู้ใดล่ะนั่นน่ะ ครับแม่
สองคนดิ
ถ้าใครสนใจนะคะ อยู่นี่นะคะ เนี่ยกำลังมาส่งอิฐเนี่ย <laughs> พ่อห้างพ่อไม้อยู่นี่เด้อ
ผู้ผู้ใดน่ะ อันนี้ผู้สาวผู้ผู้ชายครับน่ะ บ่หาให้จะบ่มีเนี่ยบ่แถวนี้แม่ห้างนี่เจ้าคนเนี่ยผู้สาว
อืดจังวะห้ารถ
ฮะ
ไปห้างในไม้บ้านเฮาอืด
บ่บ่บ่มีเจ้าคนเนี่ยบ่สิเนาะ ผู้สาวแม่
ผู้สาวแท้ก็บ่มีเลยผู้สาวเนี่ยมันไปโรงเรียนเบิดเลย
อ๋อ
ผู้ชายหนึ่งแม่หญิงหนึ่งแต่ลูกสาวผู้งามจังแต่ว่าผู้น้อยอยู่
สองคน
ห้าก็ได้สิบสองสิบสามปี
อืม ลูกสาวติ
ผู้แม่ผู้งามอยู่ผู้แม่น่ะ
แม่อายุกี่ปีครับแม่
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสอง
ใช่
หมดเลยติสู้หฮอดห้าสิบติ
ใช่ ห้าสิบสอง
พี่โซฟีเกิดฮอมึง
ใช่ พร้อมปะพร้อมป้าแต้ง
สอง
พี่โซฟีแกแต่งงาน
เกิดพร้อมกัน
โอ้รุ่นไม่รุ่นปานบ่ ห้าสิบสองปีครับเนาะ
อุ๊ยแต่เขาสวยนะ เขาดูเขาดูเหมือนอายุไม่ถึงนะ
อื
มันก็อีเมนนะรุ่นป้าที่นะเพราะว่าว่ามันเดินวังว่ามันนี่ไปผู้นี้เมื่อกี้นี่มันหกสิบแล้วว่าเรานะว่าแกโอ้ว่ามัน
ม
แต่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 เขาดูเหมือนอายุสี่สิบกว่านะ
อ๋อเฮียรังเนี่ย
ใช่เพราะเขาอวบเขาขาว
แต่ผู้น้องท่านเกิดวันใดๆหนึ่งน้องของแกกว่า
อันนี้ครับ
น้องมันอยู่หก
อันนั้นก็อันนั้นก็แม่ใหม่คือกัน
โอ้ย
โอ้เฮ็ดจังไดเนาะจะได้เอาเบอร์โทรไปให้ลุงเนาะ
เตือนบัก
ฮะจะหาเมียให้ลุงอยู่เนี่ย
คือพ่อมันก็บ่ไปกินพ่อบ่แซ่บ เอาเจียวมึงเก็บบักไผ่ต้นนี้นี่นะ
ไม่
ต้นไหนยัง
เมีย
น้อยๆนะ
เมียไม้เอามาให้
ไอ้สั่นก็
ให้ก็
น้องสาว
เมียไม้พี่ลมพรเอามาให้
น้องสาวกับเมียคนนี้คู่งามกันเอ้ยน้องสาวกับยาย
เขาเอามาแต่บ้านพ่อดอง
มาที่ยังบ้านที่ได้กันดิ
หาแม่ น้องสาวกับเย่น้องสาวกับเย่คนไหนงามกัน
เย้
เย่บ่
ยังไง
อืม ผมไม่เฮ็ดน้ำยาดครับ
อันนั้นมาปันอีกอยู่บ้าน
แม่นไม่เฮ็ดน้ำยาด
พอแบงนี่บอก
แม่นแม่นพอแบ่งสำญาติกันละคนหูจักกัน พอแบ่ง สำญาติกันล่ะครับญาติห่างๆสำญาติกันล่ะ ญาติห่างๆคนหูจักกัน ตีตำเรา พอแบ่งเขา
เป็นแต่เป็นเป็นทางบุคคล
โอ้ยคือจะให้คือจะให้อายุหลายเนี่ย
แตกอันนั้นเบิด
เนาะ
แน่คนเฮาอ่ะมันบ่
ล้านหนึ่งบ่แพงมือนี่
อยู่กับของเบา
อ๋อ ครับ
ผมเว้ารอก็ใช้ได้ครับ
บ่ แต่ง
จังไดจะเอาจะจะอยากได้บ่อยากได้ขอเอาขอขอเบอร์โทรให้สำหรับว่าคุยเอา
ค่อยบอก ค่อยบอกให้แต่งเนาะก็ซื้อเบียร์อย่างให้ค่อยปลูก
เออ เอาบ่
หากว่าไว้สิเนี่ย <laughs> จะได้เบียร์อย่าง
ถ้าเอาจะขอเบอร์โทรจะขอเบอร์โทรให้เอาบ่ ฮะ ได้อีหลีเหลียวได้เบอร์โทร
ขอดอกเบอร์โทรนั่นน่ะ
พ่อรถ
เอายังไง
ยางมาขอตัวเราโลด
อืม
โอ้ยก็ ก็เว้ากันคุยกันก่อนก็จะไปบุบปับยังไงงานเขาตัวโอ้
บ่คุยดอก มาก็ขอโลดแล้ว
งามพ่อรถ
บ่เอาก็กลับบ้านจ้ะ
มันมันบอกมันต้องคุยกันก่อนได้ไหม
บ่คุยบ่คุย
ต้องเว้าต้องคุยกันก่อนสินะ
โอ้ยสองหนุ่มมาส่งอิฐ อยากได้เมียเจ้าค่ะ
โอ้หยอกกันสิหรอก
<laughs>
โอ้จะหยอกอีหลีเรื่องงานเขาไปดิ
อยากได้เมีย สองหนุ่ม
สองหนุ่ม
<laughs> สองหนุ่ม
สองหนุ่ม ผมรุ่นลูกดิผมรุ่นลูกดิ
คนรุ่นนี้นุ่มอยู่
สองหนุ่ม
เออคนหนึ่งรุ่นลูกอีกคนหนึ่งรุ่นพอแล้ว
<laughs>
โอ้งานเขา
ยังต้องนุ่มอยู่
ผมสามสิบสามปีหนึ่งแม่
สองหนุ่ม หนุ่มเหลือน้อยค่ะ
ครับสามสิบสาม
อืม
สามสามสามสี่แล้วผม อันนี้เราห้าสิบเจ็ดแล้ว
สามสามสามสี่ได้ลูกใครแล้วเด้ออีบอกให้
ครับแม่น สามสามเลยผมอายุสามสิบสาม
ได้ลูกใครแล้ว
หมดแล้ว กี่ร้อยก้อนนะ
บ่มีครอบครัวบ่มีแล้วอายุนี้นะ
สองสอง
สองร้อยก้อนจ้า
แม่นแม่น สองร้อยก้อน
สั่งได้จ้าบ้านปังคอม
ค่อยอายุสามสิบปีค่อยได้ลูกเคยแล้วได้ลูกใครแล้วเด้ปี
ครับ
ตัวนั้น
สั่งอิฐมาจากบ้านปังคอม
อันนี้มาแต่ไสเรื่อย
จ้า บ๊ายบาย ไปแล้ว บ๊ายบาย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เอาไปใส่เข้ามาเนี่ยพวกนะ
ช่องยายหลานพาเพล
ใส่ไล่ปะได้
ิน